Pick a Card วันนี้นะคะ หัวข้อเขาคนนั้นเนี่ยจริงใจแล้วก็จริงจังกับเราไหมนะ เขาจริงใจหรือจริงโจ้นะอ่ะวันนี้อาจารย์มีการ์ดทั้งหมดสามใบนะคะ ให้เราเลือกกันเนาะก็ก่อนที่จะไปเล่น Pick a Card นะคะ อาจารย์จะเปิดรับสอนไพ่ยิปซีนะสำหรับใครที่อยากเรียนนะคะ ก็ add ไลน์มาได้อ่ะกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ การ์ดใบนี้ เห็นไหมหรือว่าจะเลือกข้างหน้าปกก็ได้นะ กองที่สองนะคะ ใบนี้เลย กองที่สามนะคะ นี่ อ่า แต่ถ้าใครไม่ได้อยากโดนหลอกในชีวิตจริงนะ มีโอกาสก็มารับคำปรึกษาหลังไมค์ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่ว่าโดนหลอกแล้วมาให้อาจารย์ช่วยนะ หลายคนมาก และฉันก็ถามว่าทำไมไม่มาถามฉันก่อน ก่อนโดนหลอกนะคะ อ่ะหนึ่ง สอง และสามอ่ะ เริ่มเลยกองแรกนะคะ ที่รัก กองที่หนึ่งนะ อ่ะ เรามาเช็คพลังงานก่อนละกัน เช็คพลังงานนะคะว่า คุณกับเขาเนี่ย เอ่อคำใบ้ เออคำใบ้ว่าเจอกันยังไง เออ ไปปัดแอปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมถึงได้มาเจอกัน อ่ะ ดูซิว่าพลังงานตรงไหมนะคะ ถ้าไม่ตรงไปเลือกกองอื่นเด้อ ขอพลังงานไพ่กองที่หนึ่งหน่อยค่ะ คุณและคนคนนั้นทำไมถึงมาเจอกันคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย คุณกับเขาเนี่ยทำไมถึงได้มาเจอกัน The Moon นะ Strength บี้ว่าทำไมถึงมาเจอเหรอ อาจจะเป็นสถานที่กลางคืนก็ได้นะ ผับบาร์ สถานที่อโคจรอะไรอย่างเงี้ย แบบก็เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ บี้ว่ามันมันเกิดจาก มันไม่ fix ว่ามันเป็นสถานที่อะไร แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันเกิดจากแบบความอกหักละกัน เอาเป็นว่าคำใบ้ของไพ่อ่ะ คือในเชิงประมาณว่าคุณอาจจะเบื่อเซ็งแล้วก็อกหักนะคะ แบบชีวิตสังกตายอะไรใดๆนะ แล้วแบบมาเจอคนคนนี้ด้วย music fest งานกลางคืน ผับบาร์หรืออะไรที่มันเป็นสถานที่ที่ healing จิตใจก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นโรงพยาบาลจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเป็นสถานที่ที่แบบว่าเราอาจจะไปกินข้าว hang out กับเพื่อน แล้วบังเอิญเจอเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ ที่แบบชวนชวนกันมาแบบเซ็งๆเหงาๆนะ ถามว่ามีโอกาสเป็นที่ทำงานไหมก็เป็นได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็น feel แบบ คำใบ้ถ้ามันตรงๆแล้วกันไพ่บอกว่าคุณเจอเขาในช่วงเวลาที่คุณเบื่อเซ็งในชีวิตมากๆเลยอะนะเขาเองก็เช่นกันนะเหมือนเจอปัญหาชีวิตอะไรต่างๆนะคะคาราคาซังกับคนเก่าไม่ move on สักทีอะไรใดๆนะเจอกันได้ตรงนั้น ถามว่าปัดแอปออนไลน์ได้ไหมมันอ๋อเป็นได้อยู่นะ เป็นได้อารมณ์แบบ เฮ้ยฉัน move ฉันไม่ move on จากคนเก่าสักทีงั้นฉันปัดแอปละกันจะได้แบบ move on ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีโอกาสด้วยนะเพิ่งขึ้นมานะคะว่าอาจจะเป็นแอปก็ได้เป็นในเชิงแบบว่า อยาก move on จากคนเก่าอ่ะงั้นปัดแอปเล่นละกันอะไรไป feel นั้นเนาะอ่ะมาดูกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ ขอพลังพื้นดวงหน่อยค่ะ Queen of Wands อารมณ์แบบ มันมันกึ่งกึ่งคนที่เหมือนแฟนนะคะ เอาเป็นว่า เขาดูแบบดูดีเกินดูจริงจังเกินนะคะคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นแฟนกันหรือยังแต่ถ้าคุณยังไม่ใช่แฟนกันก็ทำเหมือนแฟนเลยอะ มันดู perfect เกินแล้วมันแบบเหมือนดูคนคนนี้เขาคิดเรื่องแต่งงานด้วยอะมันเลยทำให้เราแบบโคตรวาดฝันอะแล้วมันเลยรู้สึกเหมือนแบบอารมณ์มิจฉาชีพปะวะคือช่วงนี้มันก็มีข่าวเนาะ ที่แบบผู้ชายผู้หญิงมาขายฝันแบบเอ้ยฉันจะแต่งงานกับเธอบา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 แต่สุดท้ายแล้วมันไม่จริงอย่างเงี้ยนะ อารมณ์มิจฉาได้นะคะมิจฉาแบบเขาเหมือนเขาไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่า เขาให้ feel เหมือนมิจฉาชีพอะเหมือนขายฝันเราเวอร์แบบ แกมาจริงปะวะแบบมันใช่หรอแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่งานขึ้นเนาะ อาจจะเจอกันที่ทำงานก็ได้นะ มันเหมือนแบบมันดีมันดูดีเกินอะพี่ว่ามันดูดีเกินจนจนรู้สึกว่าเหมือนอาจารย์มันจริงใจจริงๆหรอแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมบาร์บี้แอบมีความรู้สึกว่านะคะแต่ไม่ได้ทุกคู่นะไม่ได้ทุกคู่นะคะต้องมาดูกับบาร์บี้แล้วให้บาร์บี้ confirm เท่านั้นอย่าไปแบบมีปัญหากันนะขอร้อง ขอร้องนี่คือคำทำนายแบบ เออแบบเขาเรียกว่าเป็นออนไลน์เนาะใครๆก็เข้ามาดูนะอย่านะ มีโอกาสที่คนคนนั้นน่ะอาจจะมีครอบครัวแล้ว นะคะอันนี้ต้องระวังด้วยนะ ก็ดูให้ดีๆแต่ถ้าไม่มั่นใจ อ่ะแบบกลัวโดนหลอกกลัวรู้สึกว่าตัวเองโง่ ก็มาปรึกษาบาร์บี้ได้นะคะเพราะว่า นอกจากเรื่องแฟนเก่าแล้วบี้ก็ชำนาญเรื่องของการจับกิ๊กจับชู้อยู่ <laughs> ไพ่บาร์บี้จะแบบเรื่องเรื่องนี้แบบขึ้นบ่อยมากนะคะเป็นอันดับหนึ่งอันดับตอนนี้อันดับหนึ่งแฟนเก่าอันดับสองเรื่องของ การตัดมือที่สามรักสามเศร้าอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อ บาบี้แอบรู้สึกว่ามันมีกลิ่นนิดนึงนะว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน ฉันไม่อยากหลอกตัวเองฉันดูโง่เปล่าวะแบบบางครั้งเขาดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเว้ยเหมือนเขาจะชอบอ้างแบบบางทีเรานัดอะช่วงเทศกาลอะทุกคนระวังเลยนะ ดูดีๆเด้อเขามีลูกมีเมียมีแฟนแล้วหรือยัง ช่วงเทศกาลบางทีเขาดูไม่ available กับเราเลยอะดูแบบ ทำไมอะทำไมเธอจัดสรรเวลาไม่ได้แล้วบางทีเขาก็จะอ้างแบบหุยติดงานน่ะติดครอบครัวติดอะไรใดๆอย่างเงี้ยแต่มันดูแบบว่าเราเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นมีกลิ่นความแบบ มึงมีใครหรือเปล่าวะไพ่ High Priestess เข้ามามีโอกาสนะคะ ระวังโดนหลอกระวังโดนเป็นเมียน้อยลงโดนเป็นชู้เขาโดนเป็นบุคคลที่สามนะ ช่วงนี้นี่คือกระแสมาแรงมากนะเป็นชู้เขาแล้วคือโดนทำร้ายร่างกายก็มีนะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ระวังนะคะระวังเช็คดีๆนะ โดยเฉพาะเจอในองค์ในแอปเนี่ยพี่บอกเลยว่าหลายรายแล้วจะชอบหนีเมียมาเล่นหนีแฟนมาเล่นนะคะ เอาจริงๆตัวคุณเองอะรู้สึกว่ามีความประสาทอยู่ ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นประสาทนะแต่หมายถึงว่า มีความคิดไม่ตกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีใครหรือเปล่าแบบมีซุกซ่อนหรือเปล่าทำไมแบบบางทีเวลาที่เราอยากจะเจอมันมาเจอเราไม่ได้หวะอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันแล้วสรุปเนี่ยเขาจริงใจไหมเอางี้ดีกว่าเขาจริงใจไหมเอานี้เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคนไม่สามารถตัดสินในนี้ได้นอกจากมาดูส่วนตัวกับบี้เท่านั้นนะคะไม่สามารถตัดสินได้อย่าไปบ้านแตกนะ อย่าไปบ้านแตกแล้วเอาคลิปคลิปนี้ให้เขาดูนะไม่เอานะ มาบี้แอบมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมี choice อีก choice หนึ่งอะในกรณีที่เขาโสดเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะแล้วในกรณีที่เขา ไม่โสดอะ ก็มีโอกาสด้วยนะบี้บี้มองว่าเหมือนเขาอะ จริงใจไหมก็ไม่ได้ขนาดที่เขาพูดอะนะคะ แล้วเขาจริงจังกับเราไหม สำหรับกองนี้นะคะ เขาจริงจังไหมเอาเป็นว่า เขาจริงเขาเอาเป็นเอาเป็นว่างี้สรุปเลยดีกว่า เขาอะเป็นคนที่จริงจังกับความรัก แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอะ สมมุติคุณยังคุยกันอยู่เนาะ คุณยังไม่มีสถานะต่อกันเขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดด้วยความที่เขาเป็นคนจริงจังเขาจริงใจไหมบี้ตอบเลยว่าเขายังไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้นเขาอาจจะมีความลับลมคบในก็คืออย่างเช่นเขาอาจจะ มีคนคุยหลายคนแต่ไม่ได้บอกคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หรือเขาอาจจะมีเมียมีแฟนอยู่แล้วแต่เขาอาจจะมีปัญหากันแล้วรู้สึกว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาเลยเหมือนแบบ อยากคุยกับคนใหม่ก็คือตัวคุณแล้วอยากจะเลือกเป็น choice และเขาอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวของคุณนะคะว่าคุณน่ะจะเป็นแฟนในอนาคตเขาได้หรือเปล่าเขาเลยอาจจะกักคุณเอาไว้ก่อนอันนี้เขาบอกเรื่องของความจริงจริงใจนะคะว่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์พูดตรงๆนะคะแต่เรื่องของความจริงจังบอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างจริงจังกับความรักแล้วอยากแต่งงานความฝันอะไรต่างๆที่เขาเคยวาดฝันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พูดจริงแหละแต่เขาเป็นคนช่างเลือกคือเขาอาจจะอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยากเปิด option ให้ตัวเองอยาก อยากหาความ perfect นะคะดังนั้น นะลองมาปรึกษาดูหรือว่าถ้าใครแบบอยากจะให้เขาจริงจังจริงๆหรืออยากจะเป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะมีแนะนำให้ผูกรักนะคะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะก็ลองปรึกษาหลังบ้านดูแต่บอกเลยว่าความจริงจังนี่เขาจริงจังมากถ้าคุณเป็นคนที่เขารักยังไงเขาก็จะจริงจังกับคุณแต่เหมือนตอนนี้เขายังไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะกองที่หนึ่งนะ มาค่ะมาต่อกองที่สองกันบ้างนะคะกองที่สองกองนี้นะ อ่า กองที่สอง กองที่สองนะคะ เขา กับคุณนะคำใบ้คือคุณกับเขาเนี่ยเจอกันยังไงนะคะดูซิว่าพลังงานกองนี้ตรงไหม ส่วนใครเลือกกองที่สามให้ไปดู อี พี สามได้เลยนะคะสำหรับในตอตอนะ แต่สำหรับในบ้านแดงนะคะก็คือดูยาวๆได้เลย King of Pentacles อ่ะ ไพ่หกถ้วย เขากับคุณเจอกันยังไงหรอ บาร์บี้แอบมีความรู้สึกว่า คุณกับเขาเจอกันยังไง อันดับแรกนะคะก็คือคุณกับเขาเนี่ยมีความเป็นอดีตชาติกันมาก่อนแล้วนะ คือหมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความ เป็น เหมือนมันเป็นชะตาอยู่แล้วอะที่มันจะต้องมาเจอกันเนาะสิ่งที่ เป็น signature หรือเป็นคำใบ้ละกันนะคะสำหรับกองนี้ถ้าตรงนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณผูกพันกับคนนี้มันจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างมันมันมันคือคนคุ้นเคยอะเนาะใน ในชาติที่แล้วในอดีตหรืออะไรนะคะหรือคนที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะอาจจะเก่าในชาตินี้หรือว่าเก่าในชาติที่แล้วก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีความผูกพันกันมาเนาะยังไงคุณเจอคนคนนี้คุณก็รู้สึกว่าอาจจะรู้จักกันไม่นานแต่แบบว่ารู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากนะคะเหมือนแบบรู้จักกันมานานมากแล้วว่ามันเป็นฟีลลิ่งที่แบบ เราจะรับรับรู้ได้เลยว่าคนนี้มันพิเศษกว่าคนอื่นๆทั่วไปเนาะ The Lover แล้วก็ Two of Cups นะคะ คุณกับเขายังไงก็คือคู่กันมาก่อนน่ะก็คือเคยเคยมีอดีตร่วมกันมาก่อนแน่ๆนะคะยังไงคนสองคนเนี้ย ก็ต้องได้เจอกันนะคะแล้วก็มันอาจจะเกิดจาก ชะตานะคะฟ้าลิขิตก็ได้นะ มันมันเกิดได้สองแบบเลยก็คือเหมือนแบบบางทีมันอาจจะเป็นรักแรกพบนะคะแบบเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกแบบหูยชอบคนคนนี้รักคนคนนี้เลยตั้งแต่ first impression love at first sight ก็ได้นะคะรักแรกพบเนาะ คือเหมือนเห็นคนนี้แล้วมันแบบมันปิ๊งอะมันแบบมันต้องได้มันต้องโดนมันต้องเอาอะคนเนี้ยจริงจังนะคะจริงจังจริงใจ แล้วหรืออีกอย่างหนึ่งนะก็อาจจะเกิดจากสถานการณ์นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลเนี่ยได้สร้างขึ้นเนาะทำให้คุณได้มาเจอกันเนาะมีความแมทช์มีความแบบอยู่ดีๆก็มาได้เจอกันนะคะ อ่ะแล้วก็บางคนนะคะอาจจะเกิดจากการพูดคุยนะโดยเพื่อนแนะนำอย่างเช่นแบบโสดมาแล้วก็แบบ เพิ่งเจอความรักที่ถูกนอกใจความรักที่ไม่ดีมานะคะกรรมเกิมอะไรต่างๆที่แบบว่าจบความสัมพันธ์มาไม่ดีโดนคนเจ้าชู้นอกใจอะไรต่างๆแล้วก็เพื่อนอาจจะแนะนำให้รู้จักมันอาจจะมีการพูดคุยกันอะไรต่างๆนะคะ ก็ตามนี้เลยนะแต่ว่ามันมันผ่านจากการแบบว่า เจอสิ่งที่เจ็บปวดมาแล้วอาจจะได้คุยกันแล้วเหมือนแบบปรึกษาหารือกันแล้วอยู่ดีๆมันก็ได้ฮีลใจกันเป็นที่ปรึกษากันแล้วอยู่ดีๆเข้าเข้าใจซึ่งกันและกันเฮ้ยเธอเจอแบบฉันเลย เธออกหักมาเหมือนฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนสองคนก็แบบมันมีความบังเอิญที่แบบเฮ้ยมันดูเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้กัน สุดท้ายก็ได้คบกันเอออะไรประมาณนั้นนะคะเอามาดูซิแล้ว ความสัมพันธ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงนะตอนนี้กับในอนาคตเนาะ The Lover คุณน่าจะรักกันแล้วนะคะ The Magician ไพ่แต่งงานบางคนอาจจะคิดในเรื่องของการแต่งงานแล้วบอกเลยกองนี้นะคะดีมาก บี้ไม่รู้กองสามเป็นยังไงแต่ตั้งแต่เปิดมากองนี้คือเลิศมากเพราะว่า คุณคือคู่กันอะ meant to be แบบ ฉันเป็นของของเธอถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอแล้วอะ เออมันยังไงมันก็ต้องได้เจอกันความสัมพันธ์คุณดูลงตัวดูกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีโอกาสนะที่จะพัฒนากันถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์ดูดีเลยนะดูดีมากๆนะคะ King of ความสัมพันธ์ยุติธรรมความสัมพันธ์ที่มองอนาคตได้นะคะไพ่สิบดาบแปดดาบแต่ว่า มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่ามันมีไม่คุณกับเขาหรือเขากับคุณทั้งคู่มันมีเรื่องของการเจ็บปวดไปเยอะนะคะโดนนอกใจโดนหลอกหรืออะไรต่างๆนะสิบดาบแปดดาบ คือเหมือนแบบหรืออาจจะแบบยัง move on จากความเจ็บปวดเรื่องครั้งเก่าๆไม่ได้หรือบางคนอาจจะมีปมนะคะในเรื่องของความรักเลยมันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์นี้พัฒนาช้าแต่แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคนสองคนรักกันแล้วมันก็ยั่งยืนแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกสำหรับคลิปนี้นะสำหรับสำหรับกองนี้นะบาร์บี้มองว่าที่คุณน่ะมาถามอาจารย์ว่า สรุปเขาจริงใจกับเราหรือจริงจังกับเราไหม เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่มีที่ติเลย มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดูราบรื่น ดูดี ดูแบบไม่ไม่ควรจะมีคำถามนั้นเลยด้วยซ้ำนะว่า ว่าเขาจริงใจหรือจริงจังกับเราไหม ถูกไหมความสัมพันธ์มันดูแบบเลิศมาก แต่ทำไมคุณถึงมีคำถามเรื่องนี้นะคะ มาบี้สันนิษฐานเลยว่ามันเป็นเพราะว่าเขา on on off off ในความสัมพันธ์ค่ะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า เดี๋ยว เดี๋ยวอยากต้องการเรา เดี๋ยวอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือคนมันเหมือนมันมีปมอะนะคะ ในอดีตแล้วเหมือนแบบประมาณว่า บางทีก็อยากมีความรัก แต่บางทีก็ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากมีแล้ว แบบความรักมันเป็นเรื่องเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า เอ้า อะไรของมึงเนี่ย แบบมันเลยทำให้แบบค่อนข้างเป็นไบโพล่านะคะ อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันดีบทจะดีดีใจหายบทจะแบบอีหยังวะ ก็งงไปเลยนะคะ อาจารย์งงเป็นไก่ตาแตกไปเลย คุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะ handle แบบ handle กับความสัมพันธ์นี้ยากอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ มันก็เลยเป็นที่มาที่คุณอยากจะรู้ว่าสรุปเนี่ยเขาจริงใจแล้วจริงจังกับเราจริง ๆ หรือเปล่า บางทีก็ดูต้องการเรามามาหายหายอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมาดูซิแล้วเขาจริงใจจริงจังจริงใจกับเราไหม คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ กองสองเขาจริงใจกับเราไหมไพ่สิบเหรียญอ่า ก็คือเขาจริงใจกับเรานะคะ แต่เขากลัวเจ็บ The Chariot นะ คือสาเหตุที่เขาเหมือนยังไม่ได้ทุ่มเทความรักนะคะ หรือความสัมพันธ์ให้เราสุดเนี่ย เพราะเขากลัวนะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบจริงใจมากๆ ให้ใจคนมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาอาจจะเคยเจ็บมานะ อย่างที่บี้บอกนะคะ มันเลยทำให้แบบ Temperance ค่อยๆเติมน้ำ ค่อยๆแบบดูๆกันไป ค่อยๆให้ แล้วบางทีก็ดึง energy กลับ บางทีแบบหุยให้ฉันแบบดูคลั่งรักฉันมากเลยแกดูรักฉันสุดๆเลย พอสักพักหนึ่งเอ้า มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้สึกว่าแบบอีหยังวะ แบบไบโพล่าป้าอะไรอย่างเงี้ย แบบ คือเพราะว่าเขาอะรู้สึกว่ากลัวเจ็บ และอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีความโฟกัสงานนะคะ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบหุยฉันไม่อยากมีความรัก ฉันเจ็บปวดกับความรัก ฉันขอไปมุ่งหน้าที่การงานดีกว่า แบบหาเงินดีกว่า กลัวกลัวกลัวความรักอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นเราต้องเข้าอกเข้าใจเขา ถามว่าเขาจริงใจไหมบี้ว่าเขาจริงใจ แต่เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ให้ใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะเขากลัว เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยให้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเจ็บก็ได้นะคะสำหรับกองนี้นะ ก็เห็นใจอยู่นะอ่ะมาดูซิแล้วเขาจะจริงจังกับเราไหม อุ้ยแม่เจ้าไพ่ร่วง เขาจริงจังกับเราไหมคะ เขาจริงจังไหมคะ เขาจริงจังกับเราไหม อืม <laughs> ก็บอกว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่ The Lover คือยัง โอ้ยแม่ ถ้าจะขนาดนี้ก็จริงจังมาเลยไหม เออ มันเหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าฉันอยากเป็นโสดไหม หรือฉันอยากมีคู่ดีแต่ฉันก็รักเธอ เอาเป็นว่า มันยังมีความแบบกักอะเออ แล้วแต่แต่กองเนี้ยน่ารักนะเบลบี้ก็เชื่อว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเพียงแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ปมความรักอะไรตรงเนี้ยนะคะ มาไม่มีคลาสที่ชื่อว่าพลิกความรักเนาะ ก็จะเป็นคลาสแบบเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กรรมความรักที่มัน มีปัญหาในเรื่องของความรักนะบี้มองว่าอันเนี้ยน่าจะช่วยได้ เพราะว่าเหมือนแบบคนของคุณน่าจะมีปมในใจนะคะ ที่เขาอาจจะต้องแก้ แล้วก็ตุแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ก็มีปมของตัวเองเหมือนกัน ที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทุ่มเทให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะคุณก็กลัวเจ็บ คือเหมือนคนสองคนเป็นกระจกสะท้อนกัน แล้วก็ต่างคนต่างกลัวความเจ็บนะคะ ดังนั้นแก้แก้กรรมพลิกความรักอันเนี้ยคือจะช่วยนะคะ เป็นแบบจิตวิทยา แล้วก็เป็นวิธีมูเนาะที่ช่วยในเรื่องของการแก้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนให้ดีขึ้นนะคะ หรือใครที่มีงบหน่อยก็ผูกรัก ด้วยก็ได้นะคะ เป็นคลาสผูกรักด้วยก็ได้นะคะ ก็จะดียิ่งขึ้นเลยนะ แต่ยังไงคุณกับเขาก็คือคู่กันบอกเลยกองนี้ดีมากๆนะคะ พิมพ์สาธุ เก้าเก้า อืม แค่นั้น มันดีมากจริงๆบอกเลยแบบ ดี มันดีแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเนาะ เพราะว่ามันยังมีปมในใจ มีการต้องแก้อะไรในอดีตอะนะคะ เพราะว่ามีมองว่าก่อนที่คุณจะมาเจอกันเนาะ ความสัมพันธ์ของคู่แท้ เพราะด้วยความที่บาร์บี้ดูคู่ด้วยอะ กว่าคู่แท้จะมาเจอกันมันต้องเจอกรรมความรักอะไรมาเยอะมากๆนะคะ ประมาณนี้ มาต่อนะคะสำหรับกองสุดท้ายค่ะ กองนี้เลย นี่นะ เป็นแบบหัวใจหนังไฟเยอร์ร้อนแรงนะอ่ะมาดูกันนะคะ มาดูกันว่า คำใบ้นะคะ กองนี้ ถ้า คุณเอ่อคุณกับเขาสองคนเนี่ย คุณกับเขาเจอกันยังไงนะคะ ดูซิว่าจะตรงไหม มาดูคำใบ้สำหรับกองนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาเจอกันยังไง เจอกันได้ยังไงคะ คุณและคนคนนี้นะคะ King of Pentacles Ace of Swords นะ คุณเจอกันได้ยังไง บี้บอกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเงินของงาน การติดต่อประสานงานหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ ทุกคนนะ เป็นงานเป็นเหมือน การติดต่อ เรื่องงาน จริงๆ แล้วก็บาร์บี้แอบรู้สึกว่าคุณกับเขาถ้าเป็นกองนี้นะ คุณไม่ได้ in love กันตั้งแต่แรก คุณไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก แบบเหมือนเป็น feel แบบว่า คุณไม่ได้แบบ เฮ้ย ฉันปิ๊งเลยตั้งแต่แรกอะค่ะ กับคนคนนี้อะ เหมือนมันเป็นความแบบว่า เฮ้ย อืม มันเป็นความแบบว่า รู้สึกดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นช่วยเหลืองานกันหรืออะไรที่มันแบบว่า อาจจะแบบเฮ้ยขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แล้วมันรู้สึกว่าคนเนี้ยคือ support เราอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะเก่งในเรื่องของแบบว่า เราอาจจะเคยปรึกษาอะไรบางอย่าง แล้วมันได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ย คือบาร์บี้อะไม่ได้ไม่ได้แอบชอบเพื่อนหรือแอบชอบใครนะ แต่ว่าบาร์บี้อะเคยเหมือนแบบว่าเคยลอกข้อสอบเพื่อนแล้วแบบเฮ้ยประทับใจมันไม่ว่ามันเกิดจากการประทับใจมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะแบบเริ่มเริ่มค่อยๆคุยนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันเนาะประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ อะไร เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสัมพันธ์ในปัจจุบันด้วยนะคะ เอาจริงๆอ่ะ คุณเองอ่ะ ก็ไม่มั่นใจนะคะว่า เขาอ่ะ คิดยังไงกับคุณ เฮ้ย อันนี้บาร์บี้แอบมีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของคนมีเจ้าของว่ะ บาร์บี้รู้สึกว่าอาจจะเป็นเจ้านายที่ทำงานหรือเปล่า หรือว่าคนที่ทำงานร่วมกัน แต่ว่าเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าทุกคน ตรงไหมอ่ะ ทำไมฉันแอบมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เออ แล้ว แล้วมาปรึกษาฉันทำไม ฉันเป็นตัวคั่นเวลาหรือเปล่า หรืออะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นแบบ The Devil อะ แล้วก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่า คือในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ได้ไปประทับใจในเรื่องของการที่เขาคอยช่วยเหลืออะไรคุณ นะคะ ก็กลายเป็นว่า ข่าวคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะมาคบกับเราหรือมาคุยกับเราอะเพราะว่าเรามีผลประโยชน์ ในเรื่องของแบบ อะไรหรือเปล่า อย่างเช่นแบบเราอาจจะช่วยงานเขาหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย กลัวเหมือนกันเด้อ ก็กลัวว่าเขาจะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็กลัวว่าเขาจะแบบว่าเออคิดกับคุณแบบ เรื่องของผลประโยชน์อะไรอะไรใดๆเอ่ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แอบแอบมีความรู้สึกว่าเออแบบ เขา คบกับเราเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าแล้วเขายิ่งบางคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือเขาเห็นเราเป็นแบบตัวแก้เหงาคั่นเวลาหรือเปล่าหรือถ้าบางคนนะคะขออนุญาตนิดนึงนะ สำหรับบางคนที่มีสิบแปดบวกกันแล้วอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะอยู่กับเราเพราะเรื่องซิกหรือเพราะเรื่องแบบสิบแปดบวกหรือเปล่านะคะเพราะว่า เขาอาจจะแบบรักคนที่เป็นแฟนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกเติมเต็มในเรื่องนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องการเรื่องสิบแปดบวกกับเราแค่นั้นหรือเปล่านะคะนี่คือความรู้สึกที่คุณรู้สึกเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโง่ฉันโดนหลอกฉันแบบ ฉันเป็นแค่เครื่องมือเรื่องสิบแปดบวกของเขาหรือเปล่าแบบพอเจอกันทีไรก็เจอแต่โรงแรมเจอแต่แบบสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับใครได้รู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่ารู้สึกว่าตัวเราอะ เหมือนของตายเหมือนคนไร้ค่าคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะมาเช็คพลังงานว่าโอกาสที่มันจะได้จริงจัง หรือสานความสัมพันธ์เนี่ยมันมีไหมหรือโอกาสที่เขาจะจริงใจกับเราในสิ่งที่เขาพูดว่า เขาอาจจะสตรอเบอรี่กับเราก็ได้ว่าเออเขาเลิกกับแฟนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะแบบไม่ได้มีเรื่องอย่างว่ากับแฟนแล้วหรืออะไรคือมันจริงหรือเปล่าหรือที่จริงเขาทอแหลเราอะไรอย่างเงี้ยคือคุณอยากรู้ว่ามันจริงไหมหรือว่าหรือว่าฉันโง่ให้เขาหลอก อะไรอย่างเงี้ยวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีความรู้สึกอยู่นะคะอ่ะ มาดูความจริงจังจริงใจของเขาละกันนะสรุปแล้วเขาจริงใจกับเราไหมคะ ไพ่เขาจริงใจกับเราไหม เอ่อก็ต้องบอกว่าบาร์บี้แอบมีความรู้สึกว่ากองเนี้ยเขาน่าจะมีเจ้าของแล้วนะคะแต่ถ้าใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ไม่มีนะเขาโสดอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งแรกที่บาร์บี้จะขอแนะนำละกันนะคะก็คือว่า คุณลองไปเช็คดูดีๆนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไม่มีแฟนหรือมีเจ้าของจริงๆไหมพอไพ่ขึ้นเนาะแต่ถ้าคุณแบบมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าพลังงานนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะคุณอาจจะเลือกกองผิดในวันนี้ก็ได้นะดังนั้นเช็ค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแต่ถ้าคุณแบบไม่มั่นใจแล้วรู้สึกว่า อืม อยากให้มันแบบชัดเจนเด็ดขาดเลยก็ลองมาปรึกษาบาร์บี้หลังไมค์ได้นะคะเพราะว่าไพ่ของบาร์บี้เนี่ยจะจับพลังงานเรื่องรักสามเศร้าได้ดีมากๆเลยนะถ้ามีกิ๊กมีแฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ยบอกเลยยังไงก็จับได้นะคะแต่คำถามคือคุณยอมรับความจริงได้หรือเปล่านะคุณใครจะหลอกคุณหลอกได้นะคะอาจารย์ไม่ได้บังคับเพราะว่าอาจารย์มองว่าเมื่อถึงบุญสัมพันธ์ของแต่ละคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลก็จะคัดสรรให้คุณมาเจออาจารย์เองนะเพราะอาจารย์ก็รู้ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นค่าค่าตัวต่ำนะอาจารย์ค่าตัวสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยอาจารย์รู้แต่สิ่งที่อาจารย์จะให้คุณก็คือให้ความจริงกับยู แต่คุณจะยอมรับความจริงได้หรือเปล่า หรือคุณจะหลอกตัวคุณเองนะ แล้วคุณจะต้องมานั่งด่าตัวเองว่าเออทำไมฉันถึงโง่ได้นานขนาดนี้เนาะ เพราะว่าคือถ้าคุณไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ คุณจะเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก แล้วบางคนเสียเงินให้เขาด้วยนะคะ เพราะบี้แอบมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะคบกับคุณด้วยผลประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเสียตัวเสียเงินเสียเวลาแทนที่คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณจริงๆ กลับกลายเป็นว่าคุณต้องมาเสียเวลากับคนคนนี้ที่เป็นคู่กรรมของคุณอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้บี้เป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะ เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยอะที่เขาอะจะดึงคุณให้เป็นบุคคลที่สามถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม ก็มันก็แล้วแต่ว่าเขาว่าบอกกับคุณตรงๆหรือเปล่า เพราะว่าบางคู่เขาอาจจะบอกคุณตรงๆว่าเขาไม่สามารถที่จะเลิกกับแฟนหรือเลิกภรรยาได้นะ แต่เขาอยากจะมีคุณอีกคนนึง ถ้าเขาพูดอย่างนี้ชัดเจน แสดงว่าเขาจริงใจกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดกับคุณนะคะ ก็แสดงว่าเขาไม่จริงใจกับคุณนะ อันนี้อาจารย์ของพูดตรงๆ เพราะอาจารย์เป็นคนตรงนะคะ อ่ะ ต่อมานะ แล้วเขาจริงจังกับเราไหม เอางี้ดีกว่า เขาจริงจังกับเราไหมนะ ก็ บีแอบก็ยังรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีผลประโยชน์ร่วมอะค่ะ ลองไม่มีผลประโยชน์ตรงนั้นดู ก็จริงจังไหมหรอ บี้ก็รู้สึกว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยาวๆนะคะ แต่มันมีเรื่องของเงิน เรื่องของงาน เรื่องของผลประโยชน์ร่วม แต่ถ้าสิ่งที่คุณจะพิสูจน์ได้อะ คุณลองไม่มีประโยชน์กับเขาเลยสิ แบบคุณลองไม่ช่วย support เรื่องเงิน คุณลองไม่ช่วยเหลือเรื่องงาน หรือคุณลองไม่ให้ สิบแปดบวกกับเขานะ คุณก็จะรู้ท่าแท้คนคนนี้ทันที เพราะว่า บี้ก็ยังมองเห็นว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณแบบหมายถึงในในเชิงจะให้สถานะกับคุณน่ะ แต่คือเขาก็อยากมีคุณไปเรื่อยๆอะนะคะ แบบเรื่อยๆเลยจริงๆอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีผลประโยชน์ตรงนั้น บี้ก็แอบมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้มาลงทุนลงใจอะไรกับคุณนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ก็ลองทบทวนดูแล้วกันว่าสิ่งที่แบบบี้พูดอะมันตรงไหม ถ้าคุณไม่หลอกตัวคุณเองนะ หรือว่าถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่สบายใจอยากจะเช็คว่าคนคนนี้ใช่คู่ของคุณไหม หรือว่าเป็นพลังงานโดยส่วนตัวค่ะ ก็ลองมาปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ได้ เพราะอาจารย์เข้าใจว่าหน้าไมค์บางคนก็อายนะคะ บางคนก็ไม่อยากจะแบบเอาเรื่องของ การที่เราเป็นกิ๊กเป็นเมียน้อยเป็นบุคคลที่สามเนี่ยมาปรึกษาหน้าไมค์เนาะมันก็อายคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีเรื่องพวกเนี้ยมันก็อาจจะไม่สามารถนะคะที่จะปรึกษาคนภายนอกได้อย่างเงี้ย เราอาจจะกลัวว่าเออถ้าเราไปปรึกษาเพื่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนเราจะล้อเราไหม หรือว่าไปปรึกษาคนใกล้ตัวก็อาจจะแบบด่าเราหรือซ้ำเติมเรามากขึ้นอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าอายค่ะ บี้เข้าใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไปปรึกษาผิดคนเนี่ย มันก็จะทำให้แบบชีวิตเราเดินทางผิดเหมือนกันนะ อันนี้บี้ก็เข้าใจด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับกองที่สามนะคะ อย่าเครียดนะทุกคน บี้ก็อ่านไปตามไพ่นะคะ ก็ลองพิจารณาเอาละกันนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ